มากครับ เรื่องที่พวกเราค้าขาย ส่วนเรื่องที่สี่ก็ทำเรื่องท่องเที่ยวโดยชุมชน ส่วนเรื่องที่ห้าก็ทำเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมและ การสื่อสารประชาสัมพันธ์ครับ ชีวิตคนบ้านนี้เป็นเกษตรกรทั้งหมดครับ
โอ้ ตื่น
คนตำบลเนินฆ้อ ที่นี่ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาตนเอง ง่าย ๆ แต่มั่นคง มั่นคงที่ได้ร่วมกันปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษ มั่นคงที่ได้แบ่งปันให้ร้านค้าในชุมชน มั่นคงที่ได้มีของอร่อย ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้อิ่มท้อง มั่นคงที่ได้ร่วมกันทำโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน มั่นคงที่ร่วมกันหารายได้เข้าชุมชน และมั่นคงที่ได้พึ่งพาตนเอง ทุกที่ก็มีความมั่นคงแบบตำบลเนินฆ้อได้ ด้วยการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พึ่งพาตนเอง พออยู่ พอกิน และพอเพียง
เงาะ
ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดข้าวเหมือนกันน่ะ
หึ
เพิ่นก็ทำข้าวเหมือนกันนะ
อืม
โอ้ยเดีย
จำลงถิ่นนี้ ด้วยวิถีตำนาน จะบุประกา
เห็นจั่งซี้ เป็นเขานี่แหมเขา
ร ไหลผ่านริมสวนไรนา เป็นแหล่งหากิน
อุ๊ย
ทั้งกุ้งหอยปูปลา จากท้องไร่ท้องนา งามตาด้วยประเพณี ตะเกียงสาดแสง ราตรีที่มีดวงดาว ฝ่าสายลมหนาวกรีดยางพาราเรื่อยไป สายฝนเพียงพอ หล่อเลี้ยงด้วยกำลังใจ สายทานเรารินรถให้เจ้าเรียไหลฝากใจให้กัน
อุ๊ยเบา
อยู่อย่างพี่น้อง สร้างงามประภาพถึงใจ ส้มตำฝีมือยกให้ ติดตาตรึงใจ
แม่ตำไเรา
ไม่ วาย อยากฝากความรักสัญญาด้วยความมั่นใจ วิถีจำลุงวิไล อุ่นไอไม่เคยลืมเลือน
อยาก
เอาไปไป เอาไปฝาน
มันก็เอาไปทอดไง อืม นะเอาไปทอด
อยู่อย่างพี่น้อง สามน้ำก็ซาบซึ้งใจ
กะปิ
ส้มตำฝีมือยกให้ ติดตาตรึงใจไม่วาย
เบิ่ง
อยากฝากความรักสัญญาด้วยความมั่นใจ วิถีจำลุงวิไล อุ่นไอไม่เคยลืมเลือน
ชีวิตคนบ้านนี้ครับ ทำสวนยางพารา ทำสวนผลไม้ มีทำนากับประมงชายฝั่งนิดหน่อย เป็นเกษตรกรทั้งหมด พวกเราชอบเป็นเกษตรกรนะครับ หลายปีมานี้เราได้เรียนรู้และพบว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุดครับถ้าเทียบกับอาชีพทั่วไป เพียงแต่ว่าทำแล้วไม่รวยเท่านั้นเอง
แค่นั้นนะใช่
สาเหตุที่ทำแล้วไม่รวยนะครับเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เมื่อสามสิบปีที่แล้วว่าเกษตรกรไทยทำแค่ไหนก็ไม่รวยเพราะ ประเทศไทยไม่ได้เขียนนโยบายให้เกษตรกรรวย รัฐบาลทุกรัฐบาลมองเกษตรกรเป็นภาระ เมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจึงออกแบบกันใหม่ว่าถ้าไม่รวยก็ทำให้มั่นคงสิ เครื่องมือที่ทำให้เรามั่นคงมาแล้วสามสิบปีเป็นเครื่องมือของในหลวงครับสามคำที่ว่า ปรัชญาแปลว่าความเชื่อชาวบ้านแบบพวกเราจึงชวนกันเปลี่ยนความเชื่อจากการพึ่งพาคนอื่นไปสู่การพึ่งพาตัวเองอย่างจริงจัง พวกเราใช้เวลาสิบปีความเชื่อเราแข็งแรง เรื่องที่สองครับพวกเราได้ช่วยกันสร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากอาศัยรูปแบบการรวมกลุ่มและเอาหลายๆกลุ่มมาร้อยเรียงเป็นเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนห้าห่วงโซ่ ผลิตแปรรูปการตลาดการท่องเที่ยวและการสื่อสารต้องให้อยู่ในมือเรา ถึงจะมั่นคงแต่ถ้าทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเราก็จะเห็นแล้วนะครับเกษตรกรถ้าทำเรื่องการผลิตเรื่องเดียวสุดท้ายก็จะอยู่กับธกสอย่างยั่งยืน อันนี้เราเห็นทั่วประเทศนะครับไม่ได้เป็นที่ไหนที่หนึ่งนะครับ สามสิบปีก่อนเนี่ยเราค่อยๆออกแบบ ผลิตได้เท่าไหร่ก็ตามถ้าราคาถูกมากๆแปรรูป แปรรูปด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่สลับซับซ้อน เมื่อแปรรูปได้แล้วจึงมาหาค้าขาย เมื่อเราทำการค้าได้ระดับหนึ่งแล้วต่อยอดด้วยการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน สี่เรื่องนี้เราใช้เวลาสิบปีครับ นำไปถึงคำที่สามพอเพียงแปลได้ความว่าไม่รวยแต่มั่นคงและมั่นคงอย่างยั่งยืนมาแล้วยี่สิบปี เรื่องแรกสร้างความมั่นคงเรื่องอาหารก่อนเกษตรกรจะมั่นคงได้จริงต้องเลิกใช้สารเคมี
ตัวมันร้อน ตัวเธอมันร้อน
ฟันธง เกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรแห่งอนาคต
เดี๋ยวไปซื้อ
เมื่อเรารวมตัวกันเลิกใช้สารเคมีผ่านกลุ่มกิจการเล็กๆเมื่อสามสิบปีที่แล้วมีผักพื้นบ้านอยู่รอบตัวเราเป็นร้อยชนิดวันที่เราเลิกใช้ยาฆ่าหญ้านะครับผักพวกนี้จะกลับมาโดยอัตโนมัติเหลือกินก็ขายครับพวกเรามีกลไก
ที่เลย
หึ
ที่สองครับ
เจ็ดนี่ก็แปดไหม
รับซื้อทั้งหมด ผักพื้นบ้านปลอดสารเคมีถูกลำเลียงมาที่จุดที่สองทุกวันปัจจุบันเรียกเป็นภาษาหนังสือว่าทำให้ระบบการผลิตระบบการตลาดนั้นยืนติดกัน เราเลิกทุรนทุรายมาแล้วยี่สิบปีเพราะต้นไม้ใบหญ้าเราขายได้ทั้งหมดครับ เมื่อกี้คุณผ่านดูก็จะเห็นแล้วนะครับ
น้ำพริกที่เขาเฮ็ดให้เรากินมื้อหั้น
อืมนั่น
ผักพื้นบ้านปลอดสารเคมีมีเป็นร้อยชนิดตามฤดูกาลสร้างรายได้ให้กับคนที่นี่มีคนแวะมากินข้าวมาที่นี่ทีละแสนคนครับ
เอาพวกผักนะ อืม
ไม่รวยแต่มั่นคงแต่กว่าจะเข้าที่เข้าทางแบบนี้เราใช้เวลาเป็นสิบปี พวกเราแปรรูปทุกอย่างครับ อะไรราคาถูกเราแปรรูปทั้งหมด
ก็สิได้เนาะก็สิได้แต่ละอย่างเนาะ
ไล่เรียงตั้งแต่ผลไม้ที่นี่เราแปรรูปผลไม้ทุกชนิดเดี๋ยวพี่น้องออกไปก็จะเห็นเองนะครับเราแปรรูปกะปิน้ำปลา
สี่
เพราะบ้านเราติดทะเล กะปิน้ำปลายี่ห้อมหาวิทยาลัยบ้านนอกขายดีทุกวัน เพราะเป็นกะปิน้ำปลาชั้นหนึ่งเราทำเพียงแค่ชั้นเดียวเท่านั้น ชั้นสองเราไม่ได้ผลิตเราผลิตแค่ชั้นเดียว จึงทำให้เราขายดีทุกวันครับอย่างนี้เรียกว่าเป็นกะปิเคยเป็นกะปิหวานนะครับปีนี้มีมะม่วงเยอะที่ขายดีครับเอาไปทำน้ำปลาหวาน
ใส่แบบนี้จ้ะเอาแบบนี้จ้ะ
สิบปีก่อนข้าวเปลือกราคาถูกครับพวกเราจึงชวนกันแปรรูปข้าวเปลือกมาเป็นเหล้าสี่สิบดีกรี
อืม
เป็นการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน วันนี้เราเลยไม่มีปัญหาเรื่องข้าว